เราควรจะเริ่มจากการที่เรามีเด็กเก่งก่อนแล้วเราถึงทำทีมหรือเราทำทีมก่อนเพื่อให้เด็กเห็น ถ้ามันจะเป็นไก่กับไข่เราก็เริ่มต้นที่ว่าไม่เป็นไรเราเป็นไก่ไปเลยเราทำทีมมันจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ตามแต่แต่นี่มันเป็นปีแรก และมันก็เป็นก้าวแรกที่ทำให้เด็กSISAKETได้รู้ว่าถ้าเธอเล่นกีฬาเธอมีที่ไปต่อแน่นอน
มันเริ่มจากการที่สมาคมโทรมาคุยกับผมว่าบาสSISAKETสนใจส่งบาสไหมผมก็มาปรึกษาผู้ใหญ่ครับท่านสสศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติเฮียพูดมาคำเดียวครับ อยากทำไหม ผมก็ยิ้มครับแล้วก็บอกเฮีย ลุยครับเฮียแค่นั้นเองครับ
ปีหลังๆมาเนี่ยบังเอิญว่าท่านประธานชมรมบาสก็คือเฮียเจียงเนี่ยแกก็ชอบบาสมากแกก็ให้การสนับสนุนน้องๆเยอะมากเราก็เห็นความตั้งใจของชมรม เราก็เลยเริ่มมีกิจกรรมแบบพวก invitation การเริ่มเชิญชวนให้นักกีฬาบาสในระดับประเทศเนี่ยได้มีโอกาสมาแข่งขันในจังหวัดSISAKETเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แล้วมันก็ปรากฏว่า ก็มีเด็กจำนวนมากเลยที่เข้ามาสนใจกีฬาบาสนะครับเราจะมีเด็กในจังหวัดเราไหมที่จะเป็นนักกีฬาที่จะไปสามารถแข่งขันได้ก็ปรากฏว่ามีเด็กของเราอยู่จำนวนหนึ่งเลยครับที่เป็นทั้งอดีตทีมชาติเป็นทั้งทีมชาติเป็นทั้งดาวรุ่งนะครับเราก็เลยมาลองผสมทีมกันดูนะครับโดยพื้นฐานก็คือเปิดโอกาสให้กับเด็กในจังหวัดก่อนนะครับแต่มันก็ธรรมดาครับว่าเมื่อมีเด็กในจังหวัดมันก็ต้องมีตัวที่ระดับชาติมาผสมด้วยนะครับระดับลีกอาชีพมาผสมด้วยเพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังมีต่างชาติมีอะไรมาด้วยนะครับเราก็ต้องผสมกันเพื่อที่ว่าผลงานมันจะได้ออก มาดูดีสักหน่อยหนึ่ง
SISAKET VOLCANO ครับมันเป็นการรวมตัวของนักกีฬา local ด้วยกีฬาทีมชาติ อดีตทีมชาติ หรือว่ากีฬามหาลัยอาเซียน นักกีฬา 6 คนเรามีอีก 2 คนเป็นนักกีฬา local ซึ่งนักกีฬา local เนี่ยเราอยากผลักดันครับสำคัญเลยว่าเราอยากให้เด็กที่บ้านเราก็ได้ไปเล่นกีฬาอาชีพได้ครับผม ผมฝากถึงชาวศรีสะเกษและอีสานใต้ สุรินทร์อุบลร้อยเอ็ด หรือว่าจังหวัดข้างเคียงหรือว่าทั้งประเทศเลยแล้วกันครับว่า ฝากเป็นกำลังใจให้ SISAKET VOLCANO ครับเป็นทีมน้องใหม่ครับ ทีมนี้ ถึงจะไม่ใหญ่มาก แต่ภูเขาไฟอ่ะมันระเบิดแน่นอนครับผม
ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีการจัด 3-3 ในลีกอาชีพนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ SISAKET VOLCANO นะครับ ก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นอะไรที่สนุกแน่นอน เพราะว่าทีมเราก็มีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ คิดว่ารายการนี้น่าจะมีผลงานที่ดีออกมาแน่นอนครับผม
เท่าที่ผมเล่นมาตั้งแต่บาสมัธยมบาสแบบมหาลัยแล้วก็บาสระดับทีมชาติมาก็จะเอาประสบการณ์ตรงนี้ครับมาช่วยทีม
ก็รายการ3-3ครั้งนี้ก็พวกผมก็ตั้งใจทำเต็มที่ตั้งใจฟิตให้เต็มที่ครับ ก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ได้ดีเชียร์กันให้สนุกสนุกนะครับ
มันคงเป็นความฝันมั้งว่าวันหนึ่ง เราจะมีสโมสรบาส